เธอขายทองหมดตัวเพื่อดูแลเขาตอนที่เขาล้มเหลว แต่พอเขาตั้งตัวได้ เขาบอกว่าเธอไม่เหมาะกับชีวิตใหม่ของเขา พี่แหม่มอายุ 38 เป็นผู้หญิงธรรมดาที่มีหัวใจไม่ธรรมดา เธอแต่งงานกับพี่วิน ตอนที่เขาเป็นพนักงานบริษัทเล็กๆ เงินเดือนไม่มาก แต่ความรักมีมาก 10 ปีผ่านมา ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกัน พี่วินเคยถูกให้ออกจากงาน ตกงานเกือบปี ช่วงนั้นพี่แหม่มทำงานคนเดียว รับจ็อบทุกอย่างที่ทำได้ ขายของออนไลน์ รับซักผ้า ทำกับข้าวขาย ไม่เป็นไรนะพี่วิน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราเคยผ่านมาได้ ครั้งนี้ก็ผ่านได้ ช่วงที่พี่วินท้อแท้ที่สุด พี่แหม่มไม่เคยบ่นสักคำ เธอขายทองที่เก็บมาทั้งชีวิต สร้อย แหวน กำไล เก็บไว้ทำไม ถ้าคนที่รักลำบาก เงินนั้นเป็นทุนให้พี่วินลองทำอะไรใหม่ๆ พี่วินเริ่มขายของออนไลน์ จากห้องเช่าเล็กๆ พี่แหม่มช่วยทุกอย่าง แพ็คของ ตอบลูกค้า ส่งพัสดุ สองคนนอนดึกทุกคืน ตื่นเช้าทุกวัน เราจะสำเร็จด้วยกันนะ พี่วินเคยพูด 3 ปีผ่านไป สิ่งที่พี่วินทำเริ่มไปได้ดี จากขายเล็กๆ กลายเป็นมีทีมงาน มีออฟฟิศ มีรายได้หลักแสนต่อเดือน พี่วินเปลี่ยนไป ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนม ขับรถใหม่ เข้าสังคมไฮโซ แต่สิ่งที่แปลกคือ พี่แหม่มเริ่มรู้สึก เธอไม่ได้ถูกชวนไปไหนด้วย งานนี้เป็นงานทางการ เธออยู่บ้านดีกว่า ปาร์ตี้นี้คนมาเยอะ เธอไม่ถนัดเรื่องพวกนี้ ไปกินข้าวกับลูกค้า เธอไม่ต้องไป พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ วันหนึ่ง พี่แหม่มเห็นรูปในโทรศัพท์พี่วิน รูปเขากับผู้หญิงคนหนึ่ง สวย ดูดี แต่งตัวทันสมัย น้องเฟิร์น ผู้จัดการฝ่ายการตลาด พี่วินบอก แต่ทำไมต้องถ่ายรูปกอดกัน ถ้าแค่ผู้จัดการ พี่แหม่มไม่ได้พูดอะไร เธอรอ รอจนวันที่ความจริงมาถึง แหม่ม พี่คิดว่าเราควรแยกกัน ทำไม ชีวิตพี่เปลี่ยนไปแล้ว พี่ต้องการคนที่เข้าสังคมได้ คนที่ช่วยเรื่องงาน เธอดูแลตัวเองไม่ค่อยได้ เลยไม่เหมาะกับพี่ พี่แหม่มหัวเราะ หัวเราะจนน้ำตาไหล ตอนที่พี่ไม่มีอะไร ฉันเหมาะพอดี ตอนที่พี่ลำบาก ฉันเหมาะมาก แต่พอพี่มี ฉันกลับไม่เหมาะ ก็ได้ ไป พี่วินแต่งงานใหม่กับน้องเฟิร์น ผู้หญิงที่เขาบอกว่าเหมาะกับชีวิตใหม่ งานแต่งหรู แขกมาเป็นร้อย ทุกคนพูดว่าเหมาะกัน พี่แหม่มเห็นรูปแล้วแค่ยิ้ม แล้วเดินหน้าต่อ แต่ไม่ถึง 2 ปี ทุกอย่างพังทลาย น้องเฟิร์นที่เขาคิดว่าจะช่วยเรื่องงาน จริง ๆ แล้วไม่ได้ช่วยอะไรเลย เธอใช้เงินเก่ง ช้อปปิ้ง กระเป๋าแบรนด์เนม เที่ยวต่างประเทศ พี่วินเริ่มขาดทุน เพราะใช้เงินมากกว่าหา ที่รัก ช่วยประหยัดหน่อยได้ไหม ถ้าจะให้อยู่แบบนี้ ฉันไม่ได้แต่งงานกับคนอื่นก็ได้นะ น้องเฟิร์นไม่เคยผ่านวันลำบาก เธอไม่รู้จักคำว่าอดทน วันที่พี่วินล้มเหลวอีกครั้ง น้องเฟิร์นหายไป เธอเจอผู้ชายคนใหม่ที่รวยกว่า พร้อมกว่า ฉันไม่ได้แต่งงานมาลำบากด้วย เธอจัดการตัวเองนะ พี่วินเพิ่งเข้าใจ ผู้หญิงที่เข้าสังคมเก่ง ไม่ได้แปลว่าจะอยู่ด้วยกันในวันลำบาก พี่วินล้มเหลว ล้มจนไม่มีใครอยู่ข้าง เขานึกถึงพี่แหม่ม ผู้หญิงที่ขายทองหมดตัวเพื่อเขา เขาโทรไป แหม่ม พี่ขอโทษ พี่ผิดไปมาก พี่แหม่มฟังอยู่ แล้วตอบเบาๆ พี่วิน ฉันให้อภัยพี่นานแล้ว แต่ฉันให้โอกาสพี่ไม่ได้ ไม่ใช่เพราะฉันโกรธ แต่เพราะฉันรักตัวเองมากพอแล้ว ฉันสมควรได้คนที่เห็นค่าฉัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย วันนี้พี่แหม่มมีชีวิตใหม่ที่เรียบง่าย ไม่หรูหรา แต่สงบ เธอเจอคนใหม่ที่รักเธอ ไม่ใช่เพราะเธอช่วยอะไรได้ แต่เพราะเธอเป็นเธอ ส่วนพี่วินต้องเรียนรู้ว่า คนที่อยู่ตอนเราล้ม คือคนที่รักเราจริง คนที่มาตอนเรารวย อาจจะไปตอนเราจน แต่คนที่อยู่ตอนเราจน จะอยู่กับเราไปตลอด อย่าทิ้งคนที่เคยขายทองเพื่อเรา ไปหาคนที่ใช้เงินเราซื้อทอง ถ้าคิดว่าเรื่องนี้จะช่วยเตือนใครได้ แชร์ไปนะ บางที คนที่ไม่ดูดีในสังคม อาจเป็นคนที่รักเรามากที่สุด